สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีหัวใจหลงรักและหลงไหลในบอนสีคล้ายๆกันนะครับ วันนี้ครับ สวนบอนสีคุณธรรมนะครับ ขอนำเสนอบอนที่มีชื่อว่า ศิลาอัคคีครับเพื่อนๆครับ โอ้โห บอนสีศิลาอัคคีนะครับ เป็นบอนที่ เป็นของสวนเราเองนะครับ นี่ขอนำเสนอเลยครับตัวนี้ครับนี่ครับบอนสีศิลาอัคคีนะครับ เป็นบอนสีของสวนบอนสีคุณธรรมเลยครับ ตัวนี้ได้จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเป็นบอนใบยาวนะครับใบยาวเรียวแหลมนะครับใบนะครับ หูใบสั้นชิดนะครับ นี่ครับ อันนี้เอามาจากใบเซอร์เลยนะครับ ที่ได้มานะครับ พื้นใบนะครับ เป็นสีแดงเข้มนะครับ อมดำปนเขียวนิดๆนะครับนะแล้วมีกัดสีแดงปนขาวเล็กๆนะครับ ขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ครับสะดือออกเป็นสีแดงเข้มอมม่วงนะครับนี่ครับ และก้านนะครับ ก้านใบนะครับ เป็นก้านสีแดงเข้มอมดำนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ โอ้โหใบนี่สวยงามมากครับ ตัวนี้ผม กำเนิดมาจากการผ่าแผงนะครับผ่าแผงของผมเองนะครับ จาก เพชรมณฑลครับเพื่อนๆครับนี่ครับ และผมก็รอจนวันนี้นะครับ ประมาณผมผ่าประมาณปี 65 นะครับประมาณ65 เพราะต้องรอให้นิ่งจริงๆนะครับ วันนี้นะครับ นิ่งและก็ได้จด ชื่อเรียบร้อยแล้วครับ ของสวนบอนสีคุณธรรมนะครับ วันนี้ได้มีมานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับศิลาอัคคีนะครับ สวยจริงๆครับตัวนี้ครับดูครับมีความ เป็นอาร์ตนิดๆนะครับนี่ครับมีความ ออกดำปนแดงกันครับ ต้นนี้นะครับเลี้ยงไว้นอกตู้ก็จะดูใบอาจจะเลอะๆนิดๆนะครับ เพื่อนๆที่ชอบแนวดุๆอย่างนี้นะครับ มาลอง ดูกันเลยครับนี่ครับศิลาอัคคีนะครับ นี่ทักมาได้นะครับ ที่สวนบอนสีคุณธรรมพอมีจำนวนอยู่นะครับ นี่ครับรอจนวันนี้ครับโอ้โหได้จดชื่อแล้วก็มีความสุขนะครับกับคนเล่นบอน อันนี้ไม่ได้ผสมนะครับผาแผงเพราะตัวที่ผสมผมทำแล้วก็ไม่โดนนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูตัวใหม่นะครับ ที่ผสมนะครับ นี่ครับใบที่กัดสุดแล้วนะครับ ก็จะแดง แล้วก็มีความ ดำๆด้วยครับโอเคครับเพื่อนๆครับ เป็นยังไงบ้างอ่ะลองดูต้นเล็กบ้างครับ ต้นเล็กนี่อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะครับนี่ครับ นี่ครับก็มีความสวยงามแล้วนะครับ นี่ผมเลี้ยงไว้นอกตู้เหมือนกันก็จะดูเลอะๆนิดๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับในกระถาง5 นิ้วเลยนะครับ นี่เอามาให้ชมกันนะครับ ใบจะเป็นเอกลักษณ์เลยครับ ผมเห็นมันเหมือนเปลวไฟก็เลยทำเป็นศิลาอัคคีเพราะมีความแข็งแรงมากนะครับเลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยครับนี่ครับ นี่โอเคนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับสวนบอนสีคุณธรรมในคลิปหน้าว่าผมจะเอาบอนสีอะไรดีๆมาให้ชมอีกครับ วันนี้ขอลากับความงามของบอนสีศิลาอัคคีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ